อ่าเห็นว่าลูกค้ามาจากโคราช
มาไปเบิงภาพไปเบิงลูกค้าเนี่ย
ดูโดนแล้ว
เอออยู่โดนแล้ว
บ่จบสักเทือ
ครับ
ไป
เป็นจังไหนเนาะ
เป็นจังไหนนะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับมาจากไหนครับพี่ ปากช่องอ๋อ
ปากช่องโคราชเนาะกินข้าวกินปลายัง
มา
กินแล้วครับ
เออได้เบิ่งรถยังแม่
<laughs>
เบิ้งหรอกจ้า
เอาขั้นไหน
ทักหนาสีเท่าเล่มโบ
โอ้
อ่า
สีเท่าน้ำโบบุญโอ้ก่อท่าเลยวะ
สดเลยไหมหรือผ่อน
สดหรือพรแม่
เอาผ่อนดีกว่า
อ่า
เอาพรดีกว่า
เราเราใช้ธุระอยู่
อ๋อ
ครับ
แม่ซื้อบ่ เอาซื้อแม่ซื้อแม่เฮ็ดอาชีพหยังอยู่ครับ
จ้า อันเกษตรกรนี่แหละ
เกษตรกร
จ้า
เบิ่งทางไหนมานี่
เบิ่งในรีวิวโทรศัพท์นั่น
โอ
โอ้
แหละ
้เห็นผู้ที่ปะ
เห็นจ้า
เคยเห็นไหมครับอ๋อ
เห็นเออเบิ่งไอ้เสียมน้ำเอ
จ้า
อสวัสดีหลายๆเด้อขอบคุณหลายๆ
แม่พูดเพอเนาะ
พูดเพราะ แม่บอกมวนบอกเพราะเนาะ
เออ
มาตั้งแต่จังโมง
มาจะสิบโมงจ้า
สิบโมงเนาะเออมาหอดพี่ได้กินข้าวโดดเนาะ
จ้า กล้ากินเขาเลย
อันนี้เลือกเลือกได้แล้วเนาะแม่เนาะ
ขอบคุณ การเลือกเราจ้า
อ๋อแล้วที่ทำสัญญายังครับ
กำลังเช็คอยู่
กำลังเช็ค
กำลังเช็คอยู่
ก็ก็ผ่านแล้วแต่ว่า
อยู่ อ่า
อยากดูอีกเผื่อได้ลดอีก
โอ้
อ่า
มาสองคนสามคนก็เลยสิเส้นทุกคนเลยบ่โอ้
จ้า
อ่า <laughs> โอเค
คุณนายบอกว่าเช็คเครดิตก่อน
อ่า
อ่า
ถ้าผ่านเยอะจะได้ลดลงอีก
อ๋อ
อ่าโอเคโอเค
แม่แม่ซื้อคันหนึ่งคุณนายซื้อคันหนึ่ง
จ้า
โอ้ซื้อสองคันได้ป่ะนี่
แม่ แม่ซื้อกับเซลล์คนไหนครับ
เออ
กับคุณผู้หญิง
พี่ดาว
ชื่อดาวอ๋อโอเคเป็นไงบริการดีไหม
เออ
ค่ะดี
พูดจาดีนะ
ดีค่ะ
ว่าจาดีป่ะ
อ่า
ค่ะ
อ่า
ครับ
มาฮอดเพิ่นก็เบิ่งซื้อเขามาไว้ท่าเลย
อืม โอ้ บ่ให้เข้ามานั่งรอให้เข้ามาปึกกินข้าวให้อิ่มก่อนหลดเนาะ
<laughs> อ่าโอเคโอเค
เอ อ
เขาแล้วค่อยพูดกัน
อ่าเมียนถูกต้อง
อ่า ทานให้อิ่มก่อน
ครับ
จ้าทานให้อีก
ถ้ากลางวันหิวอีกบอกนะ
อ่า
ค่ะ
เดี๋ยวซ้ำสองให้เอากี่กล่องก็ว่าไป
อ่า เดี๋ยวจัดการ
ค่ะ
นะแม่นะ
ให้นะครับ
อ่าโอเค
อันนี้ย่างเด่นเบิ้งรถก่อนบ่
จ้า
โอเคครับ
อันเบิ้งแล้วเด้เบิ้งแล้ว
เบิ่งแล้วได้แล้ว
เบิ้งแล้ว
กินเขาแล้วไปทำสัญญาแล้วก็เลย
ครับ
เช็คไม่เพิ่มมันจะได้ลงน้อย
อ่า
โอ้
เดี๋ยวจะกินมื้อที่สองต่อแล้ว
จ้า
ก่อนกลับทานได้นะแม่นะหิวบอกนะ
จ้า
นะอ่าโอเคขอบคุณมากครับพี่ครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับโอเคมาจากโคราชปากช่อง
ครับ ขอบคุณหลายๆด้วยครับขอบคุณครับ โคราชปากช่อง
นะเทาแลมโบอยู่ข้างหน้า
นะครับ อ่า
ไหนลองไปเบิ่งได้อยู่นะว่าตั้งแต่ตรงนู้น
โอ้ยรถเท่าหลายเท่าแลมโบ X Series ทำเท่าแลมโบ
ถ้าถ้าข้างหน้าต้องคันนั้น
สามพันเท่าแลมโบ
นี่นี่ผมว่าคันนี้ถ้าข้างหน้านะเพราะคันนี้อยู่ข้างหน้า
อ่า หนึ่งจุดเก้า เอส
นี่นี่ผมว่าคันนี้
เท่าแลมโบ
โอ้ยแม่ไม่ธรรมดาซิ่งอยู่นะแต่ผมว่าคันนี้นะ
นี่ละ
น่าจะคันนี้แหละ
เพราะว่าเราบอกหรือ
แม่แม่แม่นบอแม่นบอแม่
หรือขั้นนั้น ขั้นนี้บอกแม่
อ่า
โอ้
<laughs> โอเค
สวัสดีครับ
อ๋อลูกลูกมาลูกเรียก
อ่า
ลูกลูกมาเรียกครับเฝ้าไปแม่เฝ้าเฝ้าเฝ้า
เห็นบอกว่าลูกซื้อคันหนึ่งแม่ซื้อคันหนึ่งว่าสั่นบ่
เออ เออใช่เอาแม่แม่เดินมาแล้วแม่เดินมาแล้ว
เออซื้อสองคัน เออ
คันคันนี้ป่ะแม่
คันนี้บ่
นี่แหละนี่แหละคันนี้แหละ
คันนี้
จ้ะ
อ่า
คันนี้นี่คันนี้แหละ
อ้าว
อ๋อเอา
ลืมแล้ว
นี่แหละคันนี้แหละ
อ๋อคันนี้เนาะอ่
คันนี้แหละ
คันนี้แหละจ้ะ
า แม่ซิ่งซะด้วย
เออ
เท่เลยโอเค
ถูกใจว่ะที่นี่ อืม
กระถูกใจอยู่กับขี้ขั้นแดงมากกับขี้ขวดมา
โอ้ขี่ฟอร์ดแดงมา
จ้า
แล้วแล้วฟอร์ดแดงขายไหม
ขวดแดงไม่ขายมีแต่ซื้อเพิ่มค่ะ
โอ้
มีแต่ซื้อเพิ่ม
มีแต่ซื้อเพิ่มไม่ขายด้วยสุดยอด
ค่ะ
เออ
อืม
บ่ขายซื้อเพิ่มอย่างเดียว
อยู่อยู่อยู่โคราชแม่ทำอะไรครับ
อยู่ที่โนนดินแดงคนคนเมื่อคนเมื่อกี้เขาอยู่โคราช
ขายขายอะไรแม่
โคราช
มาคนละที่กัน
แม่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 ขายอะไรแม่ขายอะไร
อ๋อ
ไม่ได้ขายอะไรเป็นเกษตรกรค่
อ๋อ
ปลูกหยัง
ะ
โอเค
อยู่แม่
ปลูก ยางปลูกปาล์มกับเลี้ยงงัวเฮ็ดไร่เฮ็ดนาที่สุดจ้ะ
สรุปแล้วเว้าสัดๆแม่ซื้อคันหนึ่งลูกสาวซื้อคันหนึ่งบ่
อ๋อ
ไอ้แม่ซื้อเบิดล่ะแต่ว่า
แมน
อ่า
ลูกชาย
อ่า
อ๋อ
โอเคอุ้ยเป็นแม่ที่ดี
ต่อทาเว้ย แม่กตัญญู
<laughs> โอเค
แม่ซื้อลูกใส่ก็ว่าเป็นหยังน้ำกัน
อ่าน้ำกันเนาะเออ
นะ เสริมกัน
เออเสริมกัน
จ้ะถ้าเราไม่ช่วยเขาเขาก็ไปไม่รอดเรา
เมียน
เออ
ช่วยเขา
ช่วยเขา
จ้ะ
เลี้ยงเขามาแล้วเนาะ
จ้ะ
เบิ่งแต่แม่ผมแม่ก็ยังสิ่งแล้วรถแม่ก็ยังแดง
เออสุดยอด
ผมก็แดงเออ
นะ โอเคขอบ
เอาขอบคุณหลายๆเด้อแม่เด้อขอบคุณครับมีหยังบอกเด้อ
ขอบคุณแม่ครับขอบคุณครับ
จ้ะ
ครับ
อันเบิ่งดูหลายก็อยากมา
อยากมาหาล่ะเนาะเออ
จ้ะ ก็เลยมีเวลาก็เลยแวะไปเบิ่งก็ได้บ่เป็นหยัง
ครับ
<laughs> โอเค
มาโหลดมาโหลดใกล้ๆโน้นดินแดงกับแลนมา
จ้ะ เนี่ย
สามสองชั่วโมง
สองชั่วโมง
เออแป๊บเดียว
ถ้าถ้าไม่มีเวลาชอบคันไหนจิ้มมาเดี๋ยวขับไปให้ดู
อ่า เมียนครับ
นะ
อืม
ยังไงฝากบอกเพื่อนบอกพี่บอกน้าด้วยนะ
อ่า
ขอบคุณนะแม่ขอบคุณครับโอเคครับโอเค ก็เรียบร้อย จองจัดจบไปแล้ว
ครับ
ก็ไม่ติดอะไรน่าจะเอาสองคันด้วย
เออ เมียนครับ เมียนครับ
โอเคครับใครสนใจรถทักกันเข้ามาครับกับบิ๊กสระแก้วนะครับรถแท้คนแท้ครับสวัสดีครับ